អបមនុស្សប្រងចេញផឹកហើយជួទីបំផុតក៏បែរជាជួបរឿងពីមុនដែលខ្លួន
แม้ว่าเธอจะมีใครได้ใจต้องไปหาแม้ว่าฉันจะอด
ตายแต่ใจเหนื่อยน้องเป็นสาวเหนือสูงเรือลิบเลี้ยวลมเหนือพัดเร็วลอยเลี้ยว
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ใฝ่ เรียนรักควบคู่กันไป แล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม
แล้วหนูอายุเท่าไร
สิบห้าแล้วไง
นุ่งเขินเบื่อไว้ นุ่งสิ้นไหมลืมยา สรุปแบบคัก
Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vắng trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi.